สบายดีทุกคน สบายดีพี่น้องเบิดซุหม้องซุบ่อน พามาเบิ่งเรือนอีกแล้วจ้า ตอนนี้เขาเจ้าหากะปูกระเบื้องแล้วอยู่ข้างใน แล้วก็ทาสี บ่ทาสีภายนอกแล้ว
ตัวนี้แหละ
ปูกระเบื้องแล้วบ่ล่ะพี่น้อง
โอเค
โคตรแน่นอนแค่นี้มันเอาไปพูด
มืดอึมครึมแนมบ่เห็น
อืม
อันนี้ปูสีดำไว้
เดี๋ยว
อันต้นนี้ปูสีดำแม่นบ่ กระเบื้องของโซซุโก้จ้าทุกคน กระเบื้องกระเบื้องปูพื้นแล้วก็กระเบื้องปูห้องน้ำของโซซุโก้ห้องนอนทุกห้องเรียบร้อยเบิดแล้วเหลือตั้งแต่ปูเหลือตั้งแต่ยายาหล่องมัน ยารองกระเบื้อง หาลายที่มักบ่ได้พี่น้องก็เลยได้ลายนี้ ลายนี้ก็สลับกับสีดำ
นี่จุดจุดจุดนี่นี่กับหาตอนนี้สิบเซนสิบเซนก็ได้
สีดำสลับกับสีขาวเด้อทุกคน สบายดี
สบายดี
สร้างสมคิดพี่น้อง ผู้อยู่ตั้งแต่มื้อตั้งเสามื้อแรกจนฮอดตอนนี้ เพิ่นยังบ่ทันได้เมือเลาคิดฮอดเรือนเลาแล้วไป เดี๋ยวพาอย่างเบิ่งอีกดอกพี่น้อง เมียเอาสีเทาเรียบเด้อทุกคนข้างนอกเป็นสีเทาเรียบ สิแบบเทาเลยกับบอเทาเอาเทาเรียบ เทาออกขาวๆนวลๆนี่จะเป็นสีจั่งซี้จ้ะ และนี่ก็คือกระเบื้องกระเบื้อง <laughs> กระเบื้อง กระเบื้องปูพื้นห้องน้ำตอนนี้เมียเอาสีนี้เมียเลือกลายเอง แล้วก็หิน อันนี้ทุกคนหินกาบอันนี้ก็คือใส่ข้างนอก ก็คือใส่เสาข้างนอกตัวนี้ ใส่ใส่ใส่ในห้องนอนนะใส่ห้องนอนข้างนั้นเป็นสองข้างบ่มีสีดำบ่มีสีน้ำตาลก็เลยเอาสีเอาสีเทาสีแดงแล้วก็คือนี่คือของโซซูโก้ เป็นกระเบื้องไทยมาตรฐานปานกลางเนาะบ่ถึงขั้นดีแรงหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้ก็ดีอยู่ <laughs> และนี่ก็คือไม้ระแนง ไม้ระแนงหนาเติบเลยทุกคน นี่ เป็นนี่คือไม้ฝาเชื้อราเลยนะคล้ายๆไม้ฝาเชื้อราเลย ไม้ระแนง ไม้ระแนงก็คือเอาไปตกแต่งเป็นเพดานข้างนอกตัวนี้ แล้วก็มาใส่ข้างนี้นำ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเด้อ มีน้องสาวคนหนึ่งเนาะเพิ่นถามอยากให้เราถ่ายเรือนมาให้เบิ่งหน่อยสงสัยเลาสิเฮ็ดเรือน อันนี้ก็คือเป็นระบบไฟฝังท่อ เป็นระบบไฟแบบทันสมัย หลายคนหลายคนก็ถามมาว่าเรือนในงบราคาเท่าใดเอื้อยเรือนน่ะงบในราคาเท่าใด หนึ่งล้านสามแสนบาทเด้อทุกคน งบประมาณ แล้วก็เพิ่นแถมแอร์สองหน่วยให้ แล้วก็แถมเครื่องทำน้ำอุ่นอันหนึ่ง เฮ็ดได้เลย หลังบ่ใหญ่ปานใดดอก เอาพอดีอยู่ และนี่คือระบบไฟฝังภายใน
อ้าวหวายหายไปสิเบิดว่ะ
หาหยังอ้าย
คนไปใส่เบิดว่ะ
แต่ข้างในเมียเอาเป็นสีขาว ข้างในนี่เมียจะเอาเป็นสีขาวมุก เพื่อจะตกแต่งเพราะต้องตกแต่งหม้องนี้แน่ เมียมักสีขาวแบบสะอาด แต่ข้างนอกน่ะเป็นสีเทาเรียบ แต่ในการอัปเดตก็ได้ประมาณนี้เนาะทุกคน ใกล้ละ ใกล้สิแล้วละ เหลือแต่ เอ่อ เคาน์เตอร์ล้างถ้วยเนาะที่ยังบ่ทันได้เฮ็ดเทื่อ เคาน์เตอร์ล้างถ้วย ต้องใส่ซิงค์ใส่หยังพอยังบ่ทันละมา แล้วก็ใส่เครื่องสุขภัณฑ์ห้องน้ำ ความหมายบ้านเราก็คือล้างมือล้างตีนขึ้นอยู่เลยเนาะทุกคนในล้านสาม ล้านสามแสนบาท กระเบื้อง กระเบื้องมันเหลื่อมดีนะ โดยที่เราแบบบ่ต้องส่องแว่นเลยก็ได้ตัวนี้เนาะ ส่องกระเบื้องแล้วก็เห็นเงาเจ้าของ มาเบิ่งภายนอกฝั่งนี้ต่อ พอเมียมันคุเมียวคูนดินสูงเนาะทุกคน ฝนตกลงมากะ มันสิเป็นร่องเป็นหยังเป็นร่องเป็นหลืบไป เมียก็สิได้เทอยู่แล้วเนาะ แทงน้ำเมียก็สิตั้งไว้นี่แทงน้ำ สั่งเพิ่นมาเรียบร้อยแล้ว พอเมียเอาเป็นเหล็กเด้อทุกคน เมียเอาเป็นเหล็ก แทงน้ำน่ะเฮ็ดเป็นเหล็กแทน อายุการใช้งานก็สิประมาณสิบปี ยี่สิบปีนี่ล่ะ ปอสิตั้งน้ำได้ประมาณถังน้ำก็สิประมาณ พันห้าร้อย ลิตรหรือ สองพัน ลิตรนี่ประมาณนี้ เอาเป็นเหล็กแทน เอาเป็นเหล็กในในราคา หมื่นสองพัน ถ้าเป็นปูนก็ตกในราคา หมื่นหกพัน เนาะ แต่ว่าเห็นบางหม้องเขาเจ้าก็ใส่เหล็กเขาเจ้าก็บ่ได้มีปัญหาหยังก็เลยเอาเหล็กดีกว่า เพราะเมียเป็นคนมักสังเกตข้างทางนะ เวลาเห็นเวลาไปข้างทางไปหั้นไปนี่แล้วเมียสิสังเกตว่าเออเรือนเขาเจ้าผู้เขาเจ้ามั่งเขาเจ้ามีแล้วผู้คนฐานะปานกลางธรรมดาจั่งซี้เขาเจ้าใช้อิหยังเป็นอุปกรณ์ในการติดตั้งจั่งซั้นจั่งซี้เนาะบางคนก็เป็นปูนบางคนก็เป็นเหล็กจั่งซี้นะเราก็เลยเออเอาเหล็กดีกว่า ประหยัดงบอยู่หน่อยหนึ่งเหล็กเหล็กแท่งหนาอยู่แล้วเพิ่นสิเฮ็ดหลังคาให้พร้อมแล้วพนักหม้องนั่งอันนี้ก็จะเอาประมาณห้าสิบเซนพนักหม้องนั่งเอาแต่ข้างเดียวข้างนี้เฮ็ดเป็นหม้องนั่งตัวนี้แต่ข้างหน้าเมจะปล่อยโล่งเลยปล่อยโล่งแบบบ่เอาหยังไว้เลยโล่งๆแล้วเวลาเรามาแต่หั้นแต่นี่เนาะแบบว่าอยากนั่งเซาเมื่อยเนาะทุกคนอยากนั่งเซาเมื่อยแล้วก็เข้าไปนั่งปลดเกิบปลดหยังก็ว่ากันไปเนาะมันสิงามหั้นนะงามสำหรับตัวเจ้าของเรือน ไปเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นติดตั้งภายในติดตั้งกระเบื้องต่อที่จริงมันก็ร้อนก็คือบ่ร้อนเด้อทุกคน อากาศก็เย็นๆสบายๆถ้าเราย่างไปหั้นมานี่แล้วเหงื่อเราก็สิออกเนาะร้อนแน่ <laughs> ข้อยย่างมาไอ้สุคิดย่างไป <laughs> ย่างสวนกันต่อห้องน้ำนี่ห้องน้ำกว้างแฮงแต่มากระเบื้องแฮงพี่น้องเห็นเงาเจ้าของแล้วความสูงเมย์ก็เอาแค่ความสูงให้มิดประตูวงกบเนาะความสูงเอาส่ำนี้ก็พอตอนนั้นก็มันสูงโพดเนาะก็ก็คุยกับช่างไว้แล้วว่าคุยกับหัวหน้ารับเหมาเพิ่นว่าเอาประมาณนี้ก็เลยโอเคเอาประมาณนี้เพราะว่าห้องน้ำเมียมันสูงแฮงเนาะทุกคนมันสูงนะจากพื้นสูงขึ้นไปฮอดพู้นตอนแรกนะว่าสิเอาประมาณนี้แต่คิดเบิ่งแล้วมันบ่งามเนาะก็เลยเอาสูงขึ้นประมาณนี้ซะเอาส่ำนี้ก็พอตอนแรกยังเห็นเขาเจ้าดำนาอยู่ตอนนี้นะบ่มีละเขียวไปละเหลือแต่นาเหลือแต่นาเมียบ่ได้ดำเนาะแต่นาตอนนั้นนาให้ใหญ่นะให้อีพ่อดำ
ก็เป็นเป็นดีต่อชีวิต
แต่ซุมนี้มันบ่มีน้ำคันมีน้ำแล้วสิดำอยู่ดอกฝนบ่ตกพี่น้องโอ้ยอ้าวฝนบ่ตกอ้าวแฮง
ใส่แล้ว
อันนั้น ดอกสกัดดอกซี่ต่างหากดอกน้อย อันนี้เป็นดอกสกัดดอกลูกดอกดอกสกัด ดอกซี่ก็มีสองอันดอกหนึ่งสองหัวสี
ไฟห้องนี้ก็คือติดแอร์ทั้งหัว
บอสซี่
สายไฟ
นี่อะไร
ฮะ เอาซี่มันอยู่อยู่อยู่ก่อน
เออเข้าใจนะ
อยู่คน
เอาเปิดซักลมเหรอ เปิดลมเปิดคาเฟ่
ผมเปิดใจไม่ได้แล้ว ปูนเรือมันหลาย
โอ้ยตอนนี้คันเดียวผมหมดแล้ว แล้วตัวแรมใส่มาตัวแรมปะ
อ๋อ
อันนี้กรีดให้มันเป็นร่องเพื่อมันอยู่โต้บาย
โดยโดยโดย
อ๋อ
โอ้ย
โอเคเนาะทุกคน พอความคืบหน้าก็จะได้ประมาณนี้เนาะถ้าอัปเดต ฮอดไสฮอดไสเดี๋ยวเมียวจะมาอัปเดตให้อีกเทื่อนึงเนาะทุกคนเนาะแต่ตอนนี้เมียวเริ่มแบบว่าบ่ไหวแล้วทุกคนมันอ้าวมันร้อนอากาศแบบสุดๆเลย โอ้ยอยากให้เบิ่งกาพี่น้องฝนบ่ตกใส่เบิ่งแหน่ กาตายไปแล้ว บรรยากาศคือฝนสิตกแต่ฝนบ่ตก กล้าแห้งเบิดล่ะมันแห้งมันตายเบิดล่ะ โอ้ยจะต้องจ้างคนเลยพี่น้องจ้างให้คนหานอันนี้ลงก่อนก่อนมันสิสูงไปกว่านี้ จ้างก็เจ้าหานต้นไม้ลงไปก่อนมันสูงแฮงก็เสี่ยงกับฟ้าร้องฟ้าผ่าเลยนะทุกคน ต้นไม้โดดๆ